กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมวันนี้มาพบกับผม CoNela กันในเกม Roblox นะครับวันนี้ผมมาเจอ map map หนึ่งครับซึ่งเป็น map ที่ ผมคิดว่าผมเองก็ยังไม่เคยเล่น map นี้มีชื่อว่า SSS Racing เป็น map แนวรถซิ่งมอไซค์ตอนนี้มีคนออนไลน์อยู่ สิบสี่ คน map นี้สร้างเมื่อ ปี สองพันยี่สิบห้า นี่เองเดือน เจ็ด วันที่ สิบสี่ โอเค นะครับอันนี้เดือนเท่าไหร่อันนี้เดือนเก้าแล้วนะครับผมโอ้โหหลายเดือนมาแล้วนะครับแต่ผมไม่เคยเห็นเลยจริงๆผมเคยเห็นรอบนึงมั้งแล้วเขาเหมือนเขาจะปิดแมปไปครับผมก็ไม่เห็นอีกเลย นะครับจนวันนี้ผมเห็นแมปนี้โผล่มานะครับก็เลยจะมาลองเล่นดูว่าเป็นยังไงบ้าง แมปอัปเดตทุกๆหนึ่งเดือนตอนนี้ในแมปมีรถแค่สี่คันเท่านั้นโอ้ my god มีรถแค่สี่คันเท่านั้นไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าว่า จะเป็นจั่งใดนะครับสำหรับแมปนี้หลังจากที่เข้าเกมมาเรียบร้อยก็จะมา spawn จุด spawn จะอยู่ข้างถนนเลยครับไม่ใช่ข้างถนนและกลางถนนเลยนะฮะก็คือเข้ามาปุ๊บโดนรถชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ <laughs> โอ้เสียงรถดังดังมากดังมาก โอ้ my god โอ้ทำไมเสียงรถมันดังจัง โอ้แต่ภาพในเกมสวยมากเลยครับ ดูดิ โอ้เขาบอกว่ามีรถทั้งหมดเนี่ยสี่คันอ๋อหนึ่งสองสามสี่อุ้ยฝั่งนู้นมีสะพานด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองสปอนออกมาดูสัก คันหนึ่งก่อนนะครับผมเป็นการทดสอบขับนะครับบรรยากาศในเกมดูดีใช้ได้ครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าขนาดแมปนี่ใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวค่อยไปทดสอบกันครับ เดี๋ยวเรามาลองดูรถก่อนว่า ขับได้ไหม โอ้ตรงนี้คือเสียงรถใครเป็นรถใครไม่รู้เหมือนกันผมต้องออกไปจากตรงนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวหาทางไปก่อนโอ้ยมันมีทางอ้อมนี่หว่า นี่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  กด control เอ้ยเหมือนจะยกล้อได้เอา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 มุมกล้องเป็นไร จอดจอดจอดโอเคเพิ่มเสียงขึ้นอีกนิดนึง รถขับได้ปกติโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกร้าข้างหน้าครับตะกร้าข้างหน้า มีขนมวางอยู่ตรงตะกร้าด้วย เป็นขนมเลนะครับ โอ้โห รถนี่สามารถตั้งขาคู่ได้ไหมเอ้าตั้งขาคู่ได้ เฮ้ย เปิดเบาะยังได้เลย โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผม อืมแต่รถคันนี้เป็นรถทรงเดิมๆนะครับผมเฮ้ยแบบนี้ถือว่าทำดีถ้าเปิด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 ที่นั่งได้เขาเรียกว่าเปิดเปิดเบาะได้แล้วก็ตั้งขาคู่ได้คือ แมปดี แต่ผมลองเบิ้ลให้ฟัง เป็นไง อืมเสียงถือว่าใช้ได้ไหมทุกคนเสียงถือว่าผ่านไหม โอ้โหไปทะเบียนไม่อยากจะอ่านเลยคอวยครับ อู้แต่แมปมันมีแบบว่า motion blur ด้วยนะครับผมแมปมันจะเบลอๆนะ ระยะการมองเห็นมันจะใกล้ๆครับเพราะว่ามันเบลอไกลๆไว้ไม่ให้มันกินสเปค อืมอืม ทำไมสถานที่มันคุ้นๆจังวะ โอ้รอบตัดรอบตัดโอ้ อุ้ย ทางมันอ้อมนี่หว่าเฮ้ยทำดีทำดีโอ้มีทางโค้งโอ้เข้าโค้งเข้าโค้ง อืม สับลงมาเกียร์สามเฮ้ยว่าไงวัยรุ่น <laughs> เดี๋ยวเราขับไปดูฝั่งนี้ดีกว่า อืมถ้ามีรถกระบะเนี่ยผมว่าน่าจะแจ่มนะแมปทำสวยมากเลย โอ้ โอ้ ยกล้อไม่ได้ โอ้แมปทำดีมาก แมปสวยครับแมปสวย สีสันภาพบรรยากาศมันดูไม่ไม่มืดไม่จืดจางจนเกินไปนะครับกำลังดีอันนี้คือ วิไลใจแตกโอ้โห ชื่อมหาวิทยาลัยนะครับผม วิไลใจแตกนะฮะโอ้ my god เหลือจะเชื่อเลยนะครับผมก็คือใครมานี่ใจแตกแน่นอนนะฮะ อืมหน้าแตกด้วยนะครับประเด็นเออ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันคันที่สองดีกว่านะครับผมคันที่สอง มาดูซิ นี่ครับ กับรุ่นอะไรไม่รู้นะครับผมเว็บร้อยสิบ ไอ นะฮะแต่งเป็น ทรงแดงนะครับผมทรงอีแดงนะฮะ แบบนี้ถ่ายรูปได้ไหมโอ้ถ่ายรูปได้โอ้โหแจ่ม นี่ก็หวานเจี๊ยบสิครับนี่ครับ อีแดงลูกรักนะฮะไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอ้โหเบาะเบาะลายกุชชี่ด้วยนะครับผมหรือเปล่าวะลุยวิกสตองเนี่ยกุชชี่เนี่ยลายเหมือนหนังจระเข้เลย นะครับ ลองขับดูซิว่าเป็นยังไงคันนี้ เสียงก็คล้ายๆกันอูมีแรงม้าบอกด้วย ใครเขาใครใครใครมันขับเข้ามาตรงนี้ อู้ตรงนี้มันไปได้อีกไปเดี๋ยวเราขับไปทดสอบดูว่ามีมันมีทางไปไกลได้แค่ไหน ไปครับ อ๋อหมอบใส่สับสี่สับห้าความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วครับเข้าโค้งจังหวะนี้ครับโอ้โหยิ่งกว่านักแข่งนะฮะโอ้โหผมว่ามันน่าจะวนกลับไปที่จุดที่เราสปอนรถแน่เลยโอ้แต่ผมชอบทางโค้งว่ะ อุ้ยเขาทำโค้งได้เนียนมากเลยครับ มันเป็นโค้งที่ไม่ใช่โค้งหักศอกแล้วก็ไม่ใช่โค้งที่เล็กมากจนเกินไปฮะเป็นโค้งที่กำลังดีเลย อันนี้มันคือสนามอะไรวะนะเฮ้ยโอ้โห มัวแต่หันไปดูโอ้จะลาแบ้เลยนะครับผม มัวแต่หันไปดูสนามอะไรไม่รู้อยู่ข้างๆถนนหันมาคือโดดลงแมปนะครับผม นี่ฮะใครบอกว่าโลกกลมไม่จริงนะฮะโลกเรามันแบนนะครับผมเห็นไหมนั่นคือสุดขอบโลกแล้วเอ้ยโดดโดดลงโลกไปเลยเมื่อกี้นี่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันคันต่อไปดีกว่าฝั่งนี้ไปได้ไหมนะฝั่งนี้ลองขับไปดูฝั่งนี้หน่อยละกัน แต่มาดูรถคันนี้ก่อนโอ้โห คันนี้อะไรเนี่ยเว็บหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับผมมีไฟ อาร์ จี บี หน้ารถกระพริบกระพับแวววาวแบบดูชัดเจนดูเด่นมากเลยนะครับดูแบบมีสีสันในชีวิตเหลือเกินนะถ้าได้ขับรถคันนี้เอ้ย อืมแต่ยกล้อไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราจะวนกลับไปที่ด้านหลังเพราะว่าจะลองไปสำรวจดูฝั่งนั้นว่ามันไปได้ถึงไหน ไปโอ้ ปะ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  โอ้ชอบรอบตัดว่ะรอบตัดดีมาก โอ้ฝั่งนี้เรามาแล้วนี่หว่า ฝั่งนี้เรามาแล้วใช่ไหม โอเคงั้นเราขับกลับไปฝั่งเดิมไป อ๋อนั่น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 อ๋อ นั่นนั่นนั่นอ๋อ นี่โอ้โหมันมันจะได้ทำเสียงรถด้วยนะครับผม นี่ครับทางโค้งโอ้ตรงนี้เป็นสะพานเนาะสะพานข้ามแต่ทำไมเขาไม่เปิดตรงสะพานตรงนี้เขาแสดงว่ายังทำไม่เสร็จแน่เลยครับเลยทำเป็นทางอ้อมมาแทน โอ้ เราเข้าไปซอยนี้อีกเหมือนเดิม อ๋อ ตรงนี้มันคือทะเลใช่ไหม โอ้บรรยากาศดีมาก โอ้มาจอด ตรงนี้เท่ๆหน่อยโอ้โหย อุ้ยเอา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  นึกว่ารถจะมีขาตั้งให้เอารถขึ้นมาก่อนมาเช็คก่อนว่ามีขาตั้งไหมโอ้ยมีวัตถุเอ้ยเดี๋ยวก็เสียหายกันหมดหรอก รถออกจะซื้อมาแพงนี่ ซื้อมาไปซื้อมาขี่ไปซื้อไปกินข้าวแกงนะครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยบนซ้ายนี่มันคืออะไร เฮ้ย มี วี ไอ พี โหมดด้วยนะครับผมมี อีโม ด้วยนะฮะอันนี้คืออะไร อ่ะ ต้องซื้อก่อนนะครับผมถึงจะสามารถใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย ซื้อ วี ไอ พี to unlock นะครับผมนั่นเห็นไหมว่าแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่าว่ามันทำอะไรได้อุ้ยนั่งได้เนาะ ทำเป็นเล่นไป นะครับผมชายหาดนะครับผม ผมว่าผมได้ยินเสียงน้ำมาจากที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับแถวๆนี้ซึ่งไม่รู้ว่ามันมาจากร้านค้าตรงนี้หรือเปล่า วิ่งได้ไหมกดชิปวิ่งไม่ได้ SSS Racing นะครับ อ๋อมันคือเสียงทอดอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลยนี่ร้านนี้ชัวร์ อ๋อรู้แล้วว่ามาจากไหนนี่ครับผมโอ้โห <laughs> แล้วสามารถกินได้จริงไหมนี่ ลองกินดูหน่อยสิมันหยิบไม่ได้นะผมผมพยายามจะเอาเมาส์ผมหยิบแล้วนะครับมันหยิบไม่ขึ้นจริงๆแสดงว่ากินไม่ได้ฮะเอาไว้หลอกคนเล่นนะผมนะคนโง่อย่างแบบผมอะไรแบบเนี้ยที่แบบว่าจะมากดกินนะแต่มันกดไม่ได้โอ้ตรงนี้มีร้านขายเสื้อผ้าด้วยไหนเราลองเข้าไปช้อปปิ้งดูสิ มีอะไรแจ่มๆบ้างนะฮะแล้วมันใส่ได้ไหมโอ้ใส่ไม่ได้นะครับนี่โอ้โหพ่อค้านี่แบบทรงช่างทรงนักเลงจะจัดเลยนะดูดิดูหน้าตาคือแบบ <coughs> ซื้อซื้อทีสำลักเลย อ่าโอ้ยอะไรวะเนี่ยเออ ก็เดี๋ยวนะเรายังขับรถได้ไม่หมดสักคันเลยนะครับผมไม่ใช่สักคันดิทุกคันนะครับ โอ้โหโคตรชอบเลยดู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 นี่มีห่อขนมถุงเลก็ก็ถุงถุงหูหิ้วนะครับถุงหูหิ้ว <laughs> โอ้ยมันได้ปะมันได้ปะ โอ้คันนี้ครับรถซื้อแกงจะไปแรงได้ไงของแท้เลยมาเลยของแท้เลย เรากลับไปทางเดิมดีกว่าโอ้ผมชอบทางโค้งว่ะอ๋อ นี่ อ๋อถ้ายกล้อได้มันน่าจะเฟี้ยวมากกว่านี้เสียดายมากเลย โอ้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 มันเลี้ยวไม่ค่อยไป รถซื้อแกงจะไปแรงได้ไงไปครับผม กับนี่ฮะเอฟร้อยยี่สิบห้าตัวเก่านะครับผม ปีไหนไม่รู้นะครับแต่เก่าอยู่นะคันนี้ โอ้วิไลวิไลอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยววิไลอะไรนะเดี๋ยวลืมไปแล้ว อ๋อเข้าโค้งยังไงด้วยความเร็วโอ้โหเนียนๆเป็นไงอ๋อโคตรโคตรชอบอาการเข้าโค้งเนี่ยตั้งแต่เล่น Roblox มาเพิ่งจะได้เข้าโค้ง อ๋อมันคือสนามแข่ง drag เดี๋ยวเดี๋ยวแวะไปดูหน่อยตรงนี้ เฮ้ยเผื่อมันเผื่อมันทำเวลาได้จริงเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันวิ่งได้จริงไหมโอ้โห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  <laughs> มากับห่อขนม โอ้ my god ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อย อ่ะมาละโอ้ตรงนี้ไฟแดง ไฟแดงไฟเขียวนะครับผม ต้องพิมพ์ไหมพิมพ์สตาร์ทไหมลองพิมพ์สตาร์ทดูหน่อยสิ นี่ครับผมสตาร์ทโอ้ไฟไม่ขึ้นนะฮะกดอะไรไม่ได้ครับ กดอะไรไม่ได้มันต้อง slash start หรือเปล่า โอ้ไม่ได้นะครับผม โอ้ โอ้โห <laughs> นี่มึงกลวยหรือว่าอะไรวะเนี่ยทำไมมันแข็งจังเลยนะฮะแข็งมากเลยเมื่อกี้ชนหัวเกือบทิ่ม โอ้ยมีแบบทรงโครงไก่ด้วย ไปเราออกจากตรงนี้ดีกว่าอุ้ยคันนี้คันนี้ถือว่าแจ่มอยู่โอ้โอ้โอ้ คันนี้ถือว่าแจ่มอยู่ครับ ไอ้น้องจะแข่งกับพี่เหรออ่ะได้นะได้นะ มามามา มาครับมีคนจะแข่งกับเราครับมาครับผมนับเวลาครับ สาม สอง หนึ่งไป โอ้โห ของแท้เนาะของแท้พี่ของแท้ เป็นไงโอ้โห อยู่ดีๆก็มีคนมาเลย <laughs> คือรถคู่แข่งเรานะครับผมปีนรั้วไปแล้วเมื่อกี้ดิตลกว่ะ อ๋อนั่นนั่นนั่นโอ้ชอบเสียงมากเลยเสียงมันไม่บั๊กครับผมชอบชอบชอบขับขึ้นไปดูตรงนี้ได้ไหม อืมไม่ได้นะ โอเคทุกคน ก็จะมีประมาณนี้ แมป SSS Racing นะฮะลองมาเล่นกันดูได้ครับ ก็เพลินๆดีครับผมชอบทางโค้งมากเลยนะทุกคน ทางโค้งนี่มันคือมันมันมากเลยผมขับไปทางโค้งเดี๋ยวไปให้ดูอีกรอบนึงดีกว่า นี่นี่ชอบทางโค้งตรงนี้มากเลยโอ้ย ขับยากมากเลย ไปครับนี่ครับ ชอบทางโค้งตรงนี้มาก ยิ่งมาด้วยความเร็วแบบสูงๆนี่คือบอกเลยว่าเข้าโค้งได้แบบเนียนกริบ ดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหไม่เคยขับรถใน Roblox ได้ได้เข้าโค้งอย่างนี้ในแบบรถซิ่งอ่ะ คือชอบมากเลย อ่านั่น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 โอ้โหไม่มีรอบตัดแล้วผมดีมากชอบมากไม่มีรอบตัดด้วย เพราะว่าถ้าถ้าเกียร์สี่แล้วผมไม่อยากให้รอบมันตัดอะอยากให้มันเปิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออ โค้งนี้ยังไง โค้งนี้ยังไง ลงเกียร์ลงเกียร์แล้วเลี้ยวขวา โอ้โหเนียนๆ เป็นไง โอ้โห โอ้ไปอีกโค้งนี้ยังไงโค้งนี้โค้งเยอะครับ โอ้โหโค้งนี้มาด้วยความเร็วสูงมากเกินไปนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้เนาะทุกคนลองมาเล่นกันดูได้นะครับผมสำหรับ map นี้นะฮะ map อะไรวะ map SSS นะครับผม อ่าฮะก็สนุกดีทุกคนลองมาเล่นกันดูนะครับผม แล้วผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ที่ใต้คลิปนะครับลองมาเล่นกันดูสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ